วันนี้ก็เป็นวันที่สี่เดือนตุลาคมใกล้สิ้น ปีแล้ว วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ชีวิตนี้มันน้อยนักแต่สำคัญนักในการสร้างบุญกุศลบารมี ฉะนั้นเราต้องมีความเพียรความพยายามบักบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดีเพราะว่าชีวิตนี้มันน้อย อยู่ไม่ถึงร้อยปีไม่เกินร้อยปีนิดหนึ่งก็ไปแล้วพอชีวิตนี้มัน เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยงเหมือนที่เราได้สวดได้สาธยายมนต์ต่างๆมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้ามอบกายถวายชีวิตต่อพระธรรม มอบกายถวายชีวิตต่อพระสงฆ์นี่ พอเราจะได้เป็นญาติในการประพฤติในการปฏิบัติในการเรียนรู้สิกขาสาในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเรียนรู้ในศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา เราจะได้มีอริยทรัพย์เจ็ดประการเต็มที่เต็มกำลังถ้าเราไม่มีอริยทรัพย์แล้ว ภายในแล้วเราก็จะเกิดไป เป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกนั่นแหละเพราะว่าอบายมุขสี่อบายภูมิสี่เป็นที่กักขังของคนที่มีราคะมาก โทสะมากโมหะมาก ย่อมตกไปสู่ความทุกข์ไม่สามารถจะสร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศลได้ ย่อม ไปตามกรรมเพราะว่า ชีวิตของเราเราเนี่ยไม่เที่ยงแท้แน่นอน พอสมมุติว่าเราพรุ่งนี้เราตายไปเรามีอะไรไป ไปในวันนี้เราต้องหาเสบียงธรรมเสบียงบุญเสบียงกุศลเสบียงบารมีไป เพราะว่าเราต้องขวนขวายทานศีลภาวนานั่นแหละ พอทานเราก็ทานมาวัตถุสิ่งของ ให้ทานมาถวายข้าวกับพระเจ้าพระสงฆ์ให้ท่านมีกำลังกายในการประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ เพราะพรหมจรรย์นี้น่าดื่มเหมือนมันทยอดแห่งโอชาแห่งโอรสเนี่ย เพราะว่าพระนี่ต้องประพฤติตามธรรมพระวินัย พอพระไม่มีธรรมไม่มีวินัยแล้วมันก็ตกนรกเหมือนที่สวดเมื่อกี้ญาติโยมที่ เราพากันสวดพระพาญาติโยมสวดเนี่ย กุโสยธาทุกขหิโตหัตถเมนุวันตติ ยาคาอันบุคคลจับไม่ดีย่อมบาดมือนั่นเองชั้นใดซ่ามันยังดุปรามัทังนิรยายุปกันตติ สมณธรรมอันบรรพชิตลูบคำแล้วชั่วย่อมฉุดไปนรก เพราะว่าพระนี้ทำไม่ดีมันก็ตกนรกก่อนไม่ได้ไปสวรรค์หรอก ย่อมตกนรกก่อนเพราะว่า อาศัยญาติโยมเลี้ยงชีวิตอยู่เพื่อจะประพฤติพรหมจรรย์ให้อยู่ได้เพราะ ได้ทำบาปทำกรรมไว้ในการเป็นสมณะการเป็นพระ พระนี่ต้องเป็นผู้ที่มีความเมตตา มีความกรุณา มีความมุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่ มันต้องมีครบมีพร้อมปฏิบัติดี ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติตรง ปฏิบัติสมควรเนี่ยพระสงฆ์เราท่านทั้งหลาย อุบาสก อุบาสิกาก็สามารถเป็นพระได้ ถ้าเราปฏิบัติตรงต่อพระนิพพานแล้วประโยชน์ตนก็ทำ ประโยชน์ท่านก็พยายามทำ ประโยชน์ที่ดูแลพ่อแม่ดูแลบุพการีชนนี่นะเราก็ทำ คนรอบข้างเราก็ทำไปด้วยนี่ เนี่ย ประโยชน์อย่างยิ่งคือว่าประโยชน์เพื่อพระนิพพานเพื่อความหลุดพ้นจากกองทุกข์ในอุปทานในขันธ์ห้านั่นเอง ประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ประโยชน์อย่างยิ่งเนี่ย ประโยชน์ท่ามกะเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เราต้องมีความเพียรบากบั่นขนขวายสร้างบุญสร้างกุศลไว้ เพราะชีวิตคนเราไม่แน่จะตายวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ ฉะนั้นเราอย่ามัวประมาทในชีวิต หมั่นสร้างสมสั่งสมคุณงามความดีไว้ ศรัทธาเนี่ยเป็นพื้นฐานแห่งการสร้างบุญญาบารมี ศรัทธาแล้วก็มีศีล และมีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก ถ้าเราได้ยินได้ฟังมากเป็นธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าก็มีความศรัทธา พาหุสัจจะจาคะจาคะลักโลภโกรธหลงออกไป ราคะโทสะออกไปจากจิตเนี่ย เพราะว่าสิ่งที่มันยึดติดก็มันยึดติดในขันธ์ห้านั่นเอง รูปเวทนาสัญญาสังขารกามคุณห้า มีอะไร มีรูป มีเสียง มีกลิ่น มีรส มีโผฏฐัพพะ นี่แหละ ธรรมอารมณ์ทั้งหลายที่มันเพลิดเพลินให้เราติดใน ตัวเอง ติดในตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย อันนี้ติดอายตนะภายใน ติดภาษาภายนอกคือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย ภายในก็ติด ภายนอกก็ติด ย่อมไปสู่อบายภูมิ ถ้าเราไม่ติดทั้งภายในและภายนอกเราเพ่งพิ เพ่งพินิจพิจารณาสังขารร่างกายเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นี่ตะโจทันตานะภขาเกมสาโลมานะขาตังตาเนี่ยย้อนกลับไปอนุโลมปฏิโลมเราก็เป็นผู้ที่ไม่หลงในตัวเอง ถึงเราหลงเรารู้ว่าหลงเราก็จะไม่ ไปยึดมั่นถือมั่นในอุปทานในความยึดมั่น พอยึดมั่นมันก็เกิดเป็นสัมภเวสีตกตึกตายมั่ง โดน ผีอำมั่ง ทำให้ฆ่าตัวเองตาย ในโลกนี้มีเยอะสัมภเวสี บางคนไม่มีบุญไม่มีกุศลไปอยู่แฟลต ไปอยู่ห้องในที่สุด โดนผีสิงผีครอบงำแล้วผีที่เคยกระโดดตึกตายก็โดดตึกตายไปด้วยเนี่ยนะอันนี้เพราะว่าไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีบารมีไม่สามารถแผ่บุญกุศลเขามีกำลังกว่ามากกว่าเขาก็มาครอบงำตัวเองทำให้ตัวเองโดดตึกตายน้อยใจแฟนฆ่าตัวเองตายฆ่าผู้อื่นตายเนี่ยอันนี้คือว่า คนที่มันหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์มันมีมากมาย ตายเพราะความรักความโลภความโกรธความหลงในราคะโทสะมีมากมาย ฉะนั้นเราต้องเป็นญาติของพระพุทธศาสนาเป็นญาติของพระพุทธเจ้า เป็นญาติของพระธรรมเป็นญาติของพระสงฆ์ ถ้าเราไม่เป็นญาติแล้วก็เราไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีบารมีจะแผ่ให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดนี้เขาก็ ไม่ ไม่มีอะไรจะให้เขาเขาก็มาขอเราก็ไม่มีเหมือนญาติพระอาจารย์ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งชื่อโยมหมอน แกก็ไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรแกก็ไปปฏิบัติธรรมแกก็อยู่ที่ทางใต้เมื่อก่อนตอนนี้มาอยู่เชียงรายแล้ว แกก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่วัด ถ้ำสุมโนท่านก็ไปปฏิบัติปฏิบัติธรรมอยู่พระก็ถามว่าทำไมโยมมาปฏิบัติธรรมก็ยังอายุยังน้อยอยู่มาปฏิบัติธรรม จะอกหักหลักลอยคอยงานหรือเปล่านะไม่อยากมานั่งสมาธิภาวนานี่นี่นะคนที่มีศรัทธากล้าหรือว่าเป็นคนที่มีของเก่ามันก็ต้องมาเข้าวัดนั่งสมาธิเจริญสติเจริญภาวนา ในสุดก็มีบุญมีกุศลมากในที่สุดก็ฝันเห็นเพื่อนเพื่อนที่เป็น เพื่อนที่โตมาด้วยกันเรียนหนังสือมาชั้นเดียวกันในที่สุดก็ตายมัน ตายไปตายไปก่อนที่จะตายพระอาจารย์ก็เอาประคำเอาอะไรไปให้อยู่แต่มันก็ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรามากเท่าไหร่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับน้องสาว น้องน้องบอลที่เกี่ยวข้องในที่สุดน้องสาวก็ฝันเห็นว่าอยู่ที่สกปรกมาก อยู่ที่สกปรกมาก พยายามจะขอบุญกุศลให้แผ่อุทิศบุญให้หน่อยเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าไม่อยู่ที่สกปรกมาก จะไปขอญาติพี่น้องที่เป็น ญาติของตัวเองก็ไม่มีคนจะให้ทานเพราะว่าเขาไม่ค่อยให้ทานไม่ได้ทำบุญในที่สุดก็มาขอเพื่อนที่มีบุญมีกุศลมีบารมีเนี่ยมาขอเพื่อนเพื่อนก็ทำบุญอุทิศไปให้ ไปให้แก่เพื่อนที่ตกทุกข์ลำบากในเป็นสัมภเวสีเป็นเปรตเป็นสัตว์เป็น ที่ตกทุกข์ยากยากลำบาก ฉะนั้นเราต้องเชื่อว่าจิตวิญญาณมีโลกหน้ามีโลกนี้มี อดีตชาติมีเนี่ยถ้าเราเชื่อในสามการเราก็จะไม่ประมาทในชีวิตเราจะหมั่นสร้างคุณงามความดีจะหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาสวดพุทโธธัมโมสังโฆไปอยู่ในจิตใจเหลือแต่พุทโธพุทโธ พอพุทโธมันก็มีธัมโมมีสังโฆอยู่ในตัวอยู่แล้ว ฉะนั้นพุทโธนี่มันก็ต้องอยู่ในลมหายใจเราเหมือนที่เราสวดเมื่อวานนะให้มีสติอยู่ใน สติปัฏฐานสี่ ในกายในเวทนาในจิตในธรรมสติปัฏฐานสี่เห็นอริยสัจสี่ เห็น อริยสัจสี่แจ่มแจ้งเราก็จะ รู้จักทุกข์ในสังขารร่างกายนี่ก็รู้เราละไม่ได้บางทีก็เกิดสวดไปก็ปวดเมื่อยปวดแขนเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมาเอาแล้วก็แผ่ บุญให้เขาเพราะว่าเราเคยไปเบียดเบียนไปหักขากบขาเขียดขาอะไรมันก็ปวดเมื่อยมันก็ขันธมารกิเลสมารอุปสังขารมารมารมันก็คลายการกั้นไม่ให้เราสร้างคุณงามความดีเนี่ยฉะนั้นเราต้องแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรของเราบ่อยๆ ถ้าเราแผ่ไปแล้วเขาก็จะได้บุญกุศลเขาก็จะไม่ค่อยมาเบียดเบียนต้องแผ่ไปเรื่อยๆเนี่ย ฉะนั้นเราต้องแผ่ไปเป็นประจำถ้าเราไม่แผ่บุญแผ่กุศลแผ่บารมีเขาก็จะไม่ได้เขาก็จะจองล้างจองผลาญเราไปเรื่อยๆในสุดเราเขาก็มาลุมถึงตอนที่เราใกล้หมดลมหายใจเพราะเราไม่ เอา ยืมเขานี่ยืมเขามาแล้วไม่พอผ่อนไม่เอาต้นทุนเอาเอาดอกให้เขาเขาก็มาทวงเอาทีเดียวก่อนที่หมดลมหายใจในสุดก็ไปเป็นบริวารเป็นทาสของเขาเนี่ย ฉะนั้นเราต้องหมั่นสวดมนต์ให้เรามี บุญมีกุศลมีบารมีถ้าเรามีบารมีมีมีอริยทรัพย์เจ็ดประการมีบารมีสิบตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเต็มที่เต็มกำลังแล้วเราก็แผ่ให้คนอื่นได้ ฉะนั้นบารมีสิบเราต้องเพิ่มทำให้มีให้เกิดขึ้นในทานทานวัตถุสิ่งของสองธรรมทานให้ธรรมะแก่จิตใจของเราเนี่ย สามคือว่าให้อภัยทานต่อคนทุกคนที่มีความเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหมดแผ่ไปให้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเพราะคนเรามีทุกคนนะเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าเราเกิดมาในเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นญาติฆราวาสญาติโยมอาจจะเป็นญาติเป็นหมู่เพื่อนหมู่พวกของเราก็ได้ ฉะนั้นเราต้องให้อภัยทานซึ่งกันและกันเราต้องมีความเมตตาซึ่งกันและกันถ้าเราไม่เมตตาซึ่งกันและกันเราก็จะ อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันมันเป็นมโนกรรม กรรมนี้จะทำให้เราเกิดมาเจอกันอีกถ้าเราไม่อยากเจอจับเจ้ากรรมนายเวรไม่อยากเบียดเบียนเราก็พยายาม ให้อภัยทานให้อภัยธรรมซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกันให้ทานวัตถุสิ่งของก็ให้มามากแล้วให้ธรรมทาน ก็ต้องบันทึกอยู่ที่จิต ให้อภัยทานต้องมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่ให้มีเต็มที่เต็มกำลังก็เราก็จะเป็นผู้ที่ มีความสุขในการดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิตพุทธเจ้าท่านสอนไม่ให้ประมาท ตั้งแต่ท่านก่อนปรินิพพานท่านว่าหันดาดานิภิกขเวอมันตายโยยามิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารเราเป็นภิกษุได้ถ้าเราเห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิดในกามภพในรูปภพอรูปภพ ในขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่นี่นะ ในขันธ์ทั้งห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งในกาม กามรูปกามภพรูปภพอรูปภพเราก็จะไม่เวียนต่ำเราจะเวียนกลางๆเราจะเวียนสูงไปเรื่อยหรือว่าเราจะ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดหยุดการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ฉะนั้นเราต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นอนุโมทนารู้จักธรรมะคำสั่งสอนเรามีฉันทะวิยะจิตตะวิมังสามีอิทธิบาทสี่คุณเครื่องแห่งความสำเร็จเนี่ยถ้าเรา มีอิทธิบาทสี่เราสามารถอยู่ได้เป็นหลายร้อยหลายปีก็ได้ เราจะอยู่ได้เท่าไหร่ตามกำลังที่เราจะปรารถนาอธิษฐานไว้พอเราอธิษฐานไว้เราก็ต้องทำตามอธิษฐานไว้ตามที่เราสร้างบารมีสั่งสมบุญกุศลปราตั้งความปรารถนาความสุขอันใดมีความสุขที่ไม่แอบอิงกับอามิตรความสุขที่ เป็นนิพพานเป็นสุญญตาเป็นนิพพาน ความหลุดพ้นนั่นเองคือว่าไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดความสุขอันใดมีอันดีที่สุดโลกีโลกุต โลกีโลกีทางโลกโลกุตคือโลกุตตระเนี่ยโลกีโลกุตสุดยอดปลอดภัยขอข้ามึงพบประสบเร็วไวซึ่งความสุขสงบนั้นไซพุทธเจ้าท่านจึงตรัสบอกว่านัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเพราะความสงบระงับเนี่ยแหละเป็นนิพพานเป็นสิ่งที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่นิโรธคือนิพพานคือเข้าสู่ความเป็นเลขศูนย์ไม่ต้องเป็นเลขหนึ่งถึงเลขเก้าอีกเลขหนึ่งคือว่าสัตว์นรกเลขเก้าก็เลขของพรหมเลขแปดก็เลขสวรรค์เลขเจ็ดเลขหกเลขห้าเลขมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายทั้งหลายฉะนั้นเราพยายาม พยายามทำให้เป็นเลขเก้าให้ถือพรหมจรรย์ไปเรื่อยถือพรหมจรรย์ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับใครเราก็ไม่ยึดในรูปกายตัวเองให้พิจารณา อสุภะร่างกายเป็นประจำให้พิจารณาความตายเป็นประจำให้เจริญเมตตาเป็นประจำให้นึกถึงพุทธคุณประจำ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเนาะที่เรามารวบรวมกันสร้างคุณงามความดีจงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำเนี่ยแผ่ให้พ่อเกิดแม่เกิดเทวดาเทวดาภพภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราท่านทั้งหลาย หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากมีความเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความเดือดร้อนความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้มาพร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จด้วยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ